สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับเรามาดู เลื่อยยนต์ครับบาเล็กๆบาสั้นๆไม่ใช่เล็กๆแต่ว่าตัดต้นใหญ่ๆ เขาจะมีวิธีตัดยังไงครับ ความแรง โอ้ต้นใหญ่มากครับ สีเปา เขาจะเจาะยังไงครับเดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ไม่ผิดกฎหมายนะ เพราะว่าเป็นบาร์สั้นครับ แต่ต้องไปขออนุญาตก่อน ฝีมือครับ ดูต้นใหญ่แล้วบาร์มัน สั้น ต้องตัดมุมโน้นก่อนเสร็จก็น่าจะมาไล่จาก มาไล่มุมนี้แถมอีก โอ้ฝีมือแต่ว่า ดูครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ นี่ระดับมืออาชีพเลยครับ ไม้ผมมันจะตัดง่ายกว่าครับ ไม้ยืนต้นครับ <laughs> อันนี้ต้นสะเดาครับ ไม้สะเดา อันนี้ก็เป็นอาชีพของชาวบ้านเหมือนกันครับ ตัดไม้เวลาเขาจ้างไปตัดครับ ขาดไหม แว่นตาก็ไม่ใส่ครับ ปกติต้องมีแว่นตา เออหักแล้ว เอาออกยังไงจ๊ะ อ๋อรถดึงเลยเอารถตุ๊กตุ๊กดึงเลย มาเลยครับเดี๋ยว เอาตุ๊กตุ๊กมาดึง อันนี้มันขาดแล้ววะ ขาดแล้ว เหลือนิดหน่อย ตรงนี้ก็ขาดแล้ว อ่ะ ใช้ยางรถไถครับอีแตนของเรา อ่ะกระทะก็รถไถนะ โอ้ยตะกุย เดินหน้าก่อน นี่แหละภูมิปัญญาชาวบ้านครับ เนี่ยไปทางนี้นะ ไม่เอาครับ ไม่เชื่อ <laughs>
รถที่รถจูเลย
ยางรถไถเนาะ
ประกาศที่ตูตึ้งตัวเลย
<laughs>
คุยเอ้ย
โอ้ความคิดโอเคเลยด้วยนี่ ใครจะไปเลือกใช้ก็ได้ครับยางรถไถ เอามาใช้กับอีแตนครับ น่าจะลากลำต้นไปเลยได้นี่ ลากต้นไปเลยบ่ เดี๋ยวมาดูความแรงของเจ้า อีแตนคันนี้ครับ ใช้คูโบต้าสิบร้อยสิบแรงครับ
我就อยู่กลาละมันเสีย
<laughs> เอ้ยตะกุยโดยเฉพาะ <laughs> ความคิด สุดยอดเลยได้นี่ เป้าความคิดขนาดนี่ โอ้ ของผมแหละ <laughs> โอ้แน่นอนไหม นี่ครับ เดี๋ยวมาดูเหรอ อันนี้ใช้ตะกุยโดยเฉพาะในการดึงครับ เหมือนรถไถเลยแหละ อ่ะ ช่วยหน่อย เดี๋ยวกันเด้อ เดี๋ยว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 แป๊บหนึ่ง อ่ะถอยมา ถอยมา อีกอีก พอยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน
ไหนเกาะตรงไหน
นิดนึง
อ๋อเลยอีกนิดนึง เดินหน้าเดินหน้าก่อน เขามีเขามีตะขอเกาะด้านหลังอยู่ครับ นี่แหละ เอ้ยพ่อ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  <laughs> โอ้ย อันตรายครับต้องอยู่ไกลๆหน่อยเอาเกาะเลย มาดูเลยครับ ว่าความแรงของร้อยสิบแรงของคูโบต้าจะเป็นยังไงลากท่อน ใหญ่ๆโอ้ มันยังไม่ขาดดีได้นี่ อ่าอ่า สุดยอดเลยนะ เอาเร่งเต็มที่เลยครับปล่อยขาแล้ว ยังยัง ถอยใหม่ครับ โอ้ เนี่ยตีนรถไถเนี่ยวันนี้แหละล้อรถไถ ผ่อนเครื่องกัน จะเอายังไงครับ ฝั่งนี้มันขาดแล้ว ฝั่งนี้มันติดไอ้รากไม้ อ่ะกำลังปรึกษากันครับว่าจะเอายังไง เนี่ยเอาฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้น่าจะมาได้อยู่มันขาดหรือยัง เดี๋ยวก้มดูกันครับ โอ้แกะยากเลยแหละเนี่ย <laughs> โหดเหมือนกันครับ เจ้าคูโบต้าคันนี้ครับ เขาเรียกอีแตนนะ โอ้ย โอ้ยสนใจครับตัดไม้นี่เลยครับ ศูนย์หกสี่เจ็ดแปดสามหก สามห้าสี่ครับ ตัดไม้นะ ไม้ใหญ่เหมือนกันครับ หนึ่งคนโอบ หากินกันไปครับ
แต่ที่วัดเนาะ
พื้นปัญญาชาวบ้าน
เกี่ยว
นี่อันนี้คือไอเดียของคนขับเลยครับต้อง ใช้ยางรถไถครับ ในการตะกุย อ่ะถอยมา ตรงนี้ปลูกมันครับใส่ปุ๋ยขี้ไก่โคตรเหม็นเลยอะ <laughs> เหม็นเสบจมูกเลยครับปุ๋ยขี้ไก่นะ เอาใหม่ดิ เริ่มต้นใหม่ครับ เราดูรถมาเยอะแล้วดูแบบนี้บ้าง หลายๆเวอร์ชันหลายๆอย่าง การทำมาหากินของชาวบ้านครับดูการตะกุยเฮ้ยพอพอพอ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ ได้ยัง ลงมาก่อนลงมาก่อนเดี๋ยวเด้อเดี๋ยว ได้ยัง อ่ะโอเค กระชากเลยลูกพี่ เออ มันยังไม่ขาดเด้เนี่ย โอ้ยติดแล้วงานเข้า <laughs> พูดถึงยากไม่ยากครับ อ่ะ ดับเครื่องกัน ตัดอีกวะ เดี๋ยวเขามีวิธียังไงเดี๋ยวมาดูกันคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะ โอ้เปลี่ยนบาร์ครับ เอาบาร์ยาวกว่า อันนี้นิดนึง อ่ะเปลี่ยนบาร์ใหม่ครับบาร์ยาวขึ้น อันนี้บาร์สั้น โอ้ร้อนแถววะ
โอ้เราจะนำเลยเนอะ
มันเดานี่มันตัดเลยนะ
อ๋อเป็นไรจ้ะ
เราครั้งเลย
อ้าวน้ำมันหมดมั้ง หลังจาก เอาบายาวตัดแล้วครับ ไหวไหมโอ้ไหวครับ อีก เกือบแล้ว ขาดหมดแล้วครับ นี่มันต้องใช้ ยางรถไถอย่างนี้แหละ ถอดออกก่อนครับเดี๋ยวก็ หาลายใหม่ ตรงนี้ที่เขาไถแล้วมันเลยยากนิดหนึ่งครับดินมันจะฟู โอ้ แน่นอนแน่นอน อ่ะ หักเหลี่ยมใหม่ครับเอาล่องใหม่ นี่แหละพอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีผู้ช่วยครับ เจ้าของที่ อ๋อปล่อยมาเลยออกมาออกมาเลยเขากระชากดิ เดี๋ยวกันเด้อ เอา ไป เออเรียบร้อยครับโอ้แน่นอน <laughs> เออแล้วเขาจะเอาขึ้นรถยังไงเขามาคนเดียวนะ <laughs> แจ๋วแจ๋ว อ่ะเรียบร้อยครับสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ